สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ อ่าวันนี้พอดีลูกค้าเขา สั่งชุดสายไฟนะครับ All New ดีแม็ก นะครับ เนี่ยครับ ทั้งชุดเลย ตัวนี้เป็นชุดสายไฟในคอนโทรลหน้านะครับ มีสวิตช์กระจกไฟฟ้าด้วย เนี่ยครับ มีชุดแอร์ด้วยควบคุมแอร์นะครับ เลยถ่ายคลิปให้เขาดูว่าอุปกรณ์ครบตามนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสายไฟในคอนโทรลหน้าทั้งหมดนะครับ ของ All New ดีแม็ค ตัว Z นะครับ ครบๆนะครับไม่ตัดเลย อ่า ส่วนตัวนี้ เป็นชุดสายไฟในห้องเครื่องนะครับมีกล่องฟิวส์มีอะไรครบหมดเลยนะครับอ่า เหมือนกันครับครบๆเลยครับสายไฟไม่ตัดนะครับดูได้เลย ลูกค้าบอกว่ารถเขาเป็น รถเกิดอุบัติเหตุมาชุดสายไฟมันเสียนะครับเขาก็เลยสั่งของผม อ่าเนี่ยครับ ผมก็เลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าสินค้าพวกนี้ก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงขายนะครับ โอเคพิจารณาดูครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดูคลิปอะไรง่ายๆกันไปก่อนนะครับระหว่างที่ผมรอพิมพ์จากช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ